สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ครับ นี่กล่องที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าครับ เราก็รู้แล้วว่า นี่นี่ก็คือกล่องที่หลายคนรอคอยมากๆ กับ Blu-ray Roshidere คุณอาเรียพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวาย หรือในชื่อญี่ปุ่นก็คือโทกิโดกิวอสโตรัสเซียโกเดเดเรรุโทนะชื่อญี่ปุ่นก็คือโทกิโดกิวอสโตรัสเซียโกเดเดเรรุโทนาริโนอาเรียซัง ก็คือเนี่ยว่า <laughs> ชื่อยาวทั้งชื่อไทยแล้วก็ชื่อ ญี่ปุ่นเลยนะ แล้วก็สำหรับบล็อก Blu-ray คุณอาเรียนี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบ limited ก็คือจะแถม figure กล่องนี้มาด้วย ก็คือไม่ได้แถมแหละบวกราคา figure เพิ่มมาแล้ว แต่เขาก็คืออย่างการซื้อสินค้า limited ที่ญี่ปุ่นนะเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือเขาจะบอกว่าอันนี้สมมติว่าคุณซื้อแพ็ค Blu-ray แพ็คหนึ่งใช่ไหมอันนี้ก็คือแพ็กเกจธรรมดา แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแพ็ค limited มันก็คือมันข้ามขั้นมาชื่อว่าเป็นแพ็ค limited แล้วคำว่าแพ็ค limited แล้วมันได้อะไรในแพ็ค มันแถมอะไรมาในแพ็ค เออ ประมาณนั้นเราก็เลยถึงเรียกกันติดปากว่า อันนี้คือของแถมในแพ็ค limited แต่จริงๆก็คือก็กูซื้อแพงกว่าเนี้ย <laughs> อยู่แล้ว คือมันบวกราคาอยู่แล้วนะ ก็สำหรับแพ็ค limited อันเนี้ยก็ราคาเยนเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสามร้อย เยน แต่ว่ากรณีถ้าเราเอา Blu-ray อย่างเดียวเนี่ยราคาจะอยู่นี่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย เยน อืม ซึ่งถ้าสมมติว่าเรามองว่าเฮ้ยเราต้องซื้อ figure ในราคาที่แบบเออ ก็คือตีเป็นเงินไทยเนี่ยคือเป็นหมื่นเลยนะ ก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะราคาถ้าเราลองเอาราคาแพ็ค limited ที่มันได้ figure ใช่ไหมครับ กับราคา Blu-ray ที่เราซื้อแยกต่างหากอยู่แล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย เยนเนี่ยลองเอามาลบกัน มันก็จะเท่ากับว่าส่วนต่างของ figure ที่เพิ่มมาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เยนเออดังนั้นสำหรับ figure scale ในขนาดหนึ่งทับเจ็ดนะก็คือถือว่าไม่เล็กนะครับในราคา สองหมื่นสองพัน เยนในยุคนี้คือถือว่าปกติมากๆ เพราะว่าอย่างหลายๆค่ายเนี่ยก็ไป สอง หมื่นห้าพัน เยนหรือ สามหมื่น เยนหรือเกิน สามหมื่น เยนก็มีมาแล้ว แต่อันนี้ก็คือถ้าเราหักลบกับราคา Blu-ray ปกติอยู่แล้วเนี่ยมันก็เท่ากับส่วนต่างของ Figure เนี่ยแค่ สองหมื่นสองพัน เยนซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ หกพัน นิดๆเออซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้แพงนะถือว่าสมเหตุสมผลแต่แน่นอนครับว่าการที่เรา pre-order ไว้เนี่ยข้อดีก็คืออันนี้แถมอันนี้คือแถมคือแถมจริงๆนะไม่ได้มีแบบบวกอะไรเพิ่มนั่นก็คือโปสเตอร์คุณอาเรียในเวอร์ชั่น clear ใสนั่นเอง clear ใสคือแบบสวยมากเห็นไหมเราจะเห็นแบบถ้าผมเอามาวางเนี้ยก็จะเห็นแบบ Blu-ray ข้างหลังลางๆนี่ แล้วคุณนึกภาพดูว่าถ้าเอาไปใส่กรอบมันจะสวยขนาดไหนอันนี้คือโปสเตอร์ใหญ่เลยอืมเนี่ยคือดีงามมากอันนี้คือแถมจริงๆแต่เขาจะแถมแค่เฉพาะคนที่ pre-order ไว้ก็คือต้องเป็นผู้กล้าที่กล้าที่จะตัดสินใจ <laughs> เห็นและ pre-order ตั้งแต่ยังไม่เห็นของนะเอออันนี้คือเขาก็เหมือนกับก็คือเหมือนเป็นรางวัลให้แล้วกันสำหรับในมุมมองผมนะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือยังเป็นฉากสุดตาตึงของแฟนๆด้วยนั่นก็คือตอนที่คุณอาเรียเนี่ยไปนั่งริมหน้าต่างนะครับแล้วก็ทำท่าเหมือนประมาณว่าจะให้คุเซคุงเนี่ยมาถอดถุงน่องให้ และหลังจากคุเซคุงถอดถุงน่องเสร็จปุ๊บช่วงระหว่างถอดเนี่ยบังเอิญมือก็ดันไปโดนจุดสำคัญ <laughs> ของคุณอาเรียเลยทำให้โดนลูกเตะเข้าที่เต็มปลายคางเลยทันทีอะไรครับ <laughs> โอเคก็เราเกริ่นกันมาขนาดนี้แล้วเรามาเริ่มแกะบล็อก Blu-ray กันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะแกะอันที่เป็นนี่ Blu-ray ให้ดูก่อนนะว่าในกล่องเนี่ยได้อะไรบ้างคือเราจะเห็นเลยว่าอย่างใครที่เออเราไม่ซื้อ figure ไม่สะสมอะไรเงี้ยแต่ชอบ Roshidere เนี่ยเอาแค่บล็อก Blu-ray เนี่ยก็คือถือว่ามีของอะไรที่อยู่ในกล่องเนี่ยที่มันทรงคุณค่ามากๆอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวหลังจากแกะ Blu-ray เสร็จก็คือเดี๋ยวเราค่อยมาแกะ figure ให้ดูกันคือถือว่าคลิปนี้แบบไปกันเรื่อยๆยาวๆเลยแล้วกันครับ เอาละครับก็ออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมา ชำแหละให้ดูแล้วกันว่าในกล่องเนี่ยคือได้อะไรบ้างแต่รู้อย่างเดียวคือแค่นี้เราเห็นตัวปกกล่องก็คือสวยมากนะ เนี่ยอันนี้คือจุดเด่นของตัว Blu-ray เลยเป็นภาพที่วาดใหม่คือเขาจะไม่เอาภาพที่เคยใช้กับอะไรมาแล้วอ่ะมาใช้แต่นี่คือภาพที่วาดใหม่แล้วจุดเด่นก็คือนี่อันนี้คือลายเส้นของอาจารย์โมโมโกะก็คือในเวอร์ชันนิยาย เราเห็นสองสาวซ้ายขวานี่แล้วเราก็คาดเดาได้เลยว่าเดี๋ยวเวอร์ชันเวอร์สองกับเวอร์สามเนี่ยก็จะเป็นเวอร์สองนี่ยูกิแน่นอน แล้วก็เวอร์สามเนี่ยก็จะเป็นน้องมาช่าหมุนมา เขาน่าจะสลับกันหมุนตัว ปึ๊บแล้วก็อันเนี้ยครับ อันนี้คือดีงามมาก ก็นี่ก็ถือเป็นภาพแบบลายเส้นอนิเมะที่คุณอาเรียเนี่ยไม่รู้จะใส่ชุดกระโปรงจะสั้นไปไหน <laughs> เลิกขึ้นมาขนาดนี้เอาละครับเรามาดูในกล่องกันดีกว่า นี่ ปึ๊บ โอ้ นี่ซีดี โอ้ ไม่ใช่ซีดี <laughs> Blu-ray ก็เดี๋ยวผมไล่เรียงอ่านตามข้อมูลที่สรุปมาให้เลยนะว่า การที่เราซื้อ Blu-ray อย่างเดียวอันนี้ยังไม่นับ figure นะ เราจะได้อะไรบ้าง ข้อแรกเลยก็คือเขาบอกว่าอันนี้เป็นบล็อกสุดสวยที่เป็นภาพประกอบต้นฉบับของอาจารย์โมโมโกะและยังเป็นการออกแบบตัวละครใหม่ในฉบับอนิเมะด้วย อันนี้ข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองก็คือเป็นเราจะได้ฉบับนิยายเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บขอดูก่อนเจอแล้ว นี่ครับ ก็คือเราจะได้ฉบับนิยายผลงานต้นฉบับที่เขียนโดยอาจารย์ซันซันซันเป็นเวอร์ชั่นเขาเรียกว่าชื่อ The Brave อาเรียซังเออแล้วผมเห็นเหมือนเขาทำงานกู๊ดอันนี้ออกมาขายด้วยนะ เป็นคุณอาเรียเวอร์ชั่นเนี่ยเหมือนคล้ายๆชุดผู้กล้าอะไรเงี้ยเขาทำงานกู๊ดออกมาแต่ว่าเป็นงานจับฉลากของทางอนิเมตนี่อันนี้ก็คือเป็นผลงานทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ หน้า ซึ่งแน่นอนครับว่าอ่านไม่ออก แต่ว่าแค่มีก็ฟินแล้ว เปิดให้ดูคร่าวๆปุ๊บนี่อันนี้หน้าปกเป็นอย่างนี้ นี่แล้วก็นี้ก็เป็นฉบับนิยายที่เป็นภาค The Brave เป็นภาค The Brave อาเรียซังเขาบอกชื่อภาคคุณอาเรียกลายเป็นผู้กล้าไปต่างโลกเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวขอไปฝึกภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมก่อนจะมาอ่านให้ได้ อันที่สามก็คือเขาบอกว่าจะได้หนังสือ Storyboard Book Opening Dream ก็คืออันไหนวะ อันนี้นี่ครับ อันนี้จะเป็น Opening Anime Animation Storyboard for Opening ก็คือเป็นภาพการผลิตที่หาดูที่ไหนไม่ได้ ดังนั้นคือในเมื่อเขาแบบคงคอนเซปต์มาอยากให้คนที่มีโอกาสได้ดูหรือสัมผัสก็คือต้องเป็นคนที่ซื้ออะไรเงี้ยคือหาดูที่ไหนไม่ได้นะ เปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนิดเดียวพอ นี่โหภาพร่างแบบนี่คือนี่มันเป็นอะไรที่โหมันสุดๆมากๆอ่ะคือปกติผมไปพวกงานนิทรรศการอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเกิดเขามีภาพร่างอะไรแบบนี้เขาห้ามถ่ายรูปนะเฮ้ยเออแต่อันนี้คือเอามาให้เราถือในมือเนี่ยเป็นภาพแบบตอนที่เขาทำเพลง โอ พี ต่างๆ อืมเฮ้ยโอ้ดีมาก คือเนี่ยถึงผมผมถึงบอกว่า คือใครที่แบบไม่ได้ตั้งใจสะสม figure นะ บางคนตอนแรกคือเห็นบอกว่า จะใช้คำว่าเออซื้อ figure แล้วแถม Blu-ray ใช่ไหมเหมือน Blu-ray มันกลายเป็นแค่แค่ของแถมอะไรเงี้ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็คือจะโฟกัสว่าการซื้อชุดเนี้ยก็คือต้องซื้อ figure แต่ปรากฏว่าเนี่ยพอของออกมาแบบเนี้ยผมมองเลยว่า Blu-ray เนี่ยคือความโดดเด่นไม่ได้แพ้ figure เลยนะ เป็น item ที่แบบสุดสุดๆไปเลย แล้วก็ได้อะไรเพิ่มอีกข้อที่สี่ก็คือเป็น Special Booklet ก็คือเล่มนี้นะ ปึ๊บ โอเคนี่ ลองดูตัวอย่างเป็นไง โอ้ ดี นี่มี content สารบัญ intro เนี่ย อันนี้ก็คือที่ภาพที่ภาพล่างที่เมื่อกี้เขาให้ดูในคุณอาเรียเวอร์ชันที่สวยมากๆ อืม ก็มีแบบ special อะไรแบบหลายหลายอย่างในเล่มสำหรับ Blu-ray เนี่ยผมคือเปิดมาขนาดนี้แล้วบอกคุณผู้ชมเลยแล้วกัน ถ้าแบบยังสนใจหรือหาซื้อช่วงที่ที่ผมเพิ่งลงคลิปได้ไม่นานเนี่ยอาจจะยังพอหาซื้อได้นะ อันนี้คือเฉพาะ Blu-ray นะครับ แต่ถ้าแพ็ค limited ที่มี figure เนี่ยคือบอกเลยว่ายากถือว่ายากมากอะแล้วก็อันนี้ก็คือข้อที่ ห้า ก็คือเขาบอกว่าที่ผมแปลมานะเขาบอกว่าเป็นความพิเศษที่ก็คือเป็นแผ่น Blu-ray นี่แหละ ตอนที่หนึ่งถึงสี่ขอยังไม่แกะแล้วกัน แต่ว่าความพิเศษของนี้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าเราจะได้รับชมวิดีโอ โอ พี กับ อี ดี เนี่ยแบบที่ไม่มีตัวอักษรเครดิตบดบังอืมอันนี้ก็คือถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ บางคนมองว่าเฮ้ยคือซื้อมาแล้วก็อ่านไม่ออกฟังไม่ได้ เพราะว่าคือ Blu-ray ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้มีซับให้อยู่แล้ว แต่คุณดูความพิเศษหลายอย่างที่มันจะได้รับอะครับอืมเนี่ยอย่างอย่างที่บอกว่าเวลาเราดูผ่านแพลตฟอร์มที่ไหนก็ตามนะเอาใช้คำว่าทุกที่ ในโลกเลยเนี่ย โอ พี หรือ อี ดี เนี่ยก็คือมันเราจะหาดูแบบที่มันไม่มีเครดิตอะแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้เนอะแต่อันเนี้ยคือคุณจะสามารถดูได้ผ่านทางนี้ ซึ่งแค่แบบเปิดเพลงฟังดูทั้งเพลง โอ พี แล้วก็เพลง อี ดี ของเรื่องเนี้ยที่จัดเต็มคือเปลี่ยนเพลง อี ดี ทุกตอนเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแล้วอืมอันนี้ถือว่าเยี่ยมไปเลยโอเคครับก็ในบล็อกก็จะได้ความพิเศษทั้งหมด ห้า อย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแกะกล่อง figure กันต่อครับ ไป นะครับ เราจะเริ่มสไลด์น้องออกมาแล้ว ถ้าแดม งามาแล้ว คุณอาเรียเวอร์ชั่นชุด summer โดยได้ภาพต้นแบบมาจากลายเส้นของอาจารย์โมโมโกะ โดยเป็นฉากที่ทั้งสี่สาวเนี่ยก็คือไปเที่ยวทะเลกัน แล้วก็เวอร์ชั่นที่สองก็จะเป็นน้องยูกิในภาพนั้นภาพในภาพนั้นซึ่งเป็นภาพเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังแอบเสียดายเล็กๆว่าทำไมเวอร์สามไม่เป็นมาชา <laughs> ในเวอร์ชันนั้นด้วย แต่ว่ามาเป็นคือก่อนก่อนที่แบบแอนิเมชันจะเริ่มอะไรเงี้ย ก็เลยก็คาดเดาว่าแบบชูคุณอาเรียกับน้องยูกิเนี่ยเป็นเหมือนเรียกว่าสอง สองตัวละครแบบหลักที่สุด ดังนั้นของแถม Blu-ray เล่มที่สามเนี่ยก็เลยถึงกลายเป็นปลอกหมอนของอาเรียกับยูกิ ถ้าเป็น figure น้องมาชานะ เราจะยอมเปย์เลยทีเดียว มาครับมาเริ่มแกะกันเลย อ๋อ คือเห็นไกลๆก็สวยแล้วอะอะไรจะขนาดนั้นปึ๊บ นี่ เฮ้ย ฐานก็สวย อันนี้ อันนี้เกินคาดนิดหน่อย อืม เพราะว่าภาพโปรโมทเขาไม่ได้ให้ดูฐานใช่ไหม แต่อันนี้คือเราได้เห็น ฐานตอนของมันออกอะก็คือเป็นฉากแบบ beach เลยอะชายหาดเลยเป็นทรายแล้วก็อันนี้น้ำทะเลสวยงามสีฟ้าสดใส ส่วนอันนี้ก็น้อง figure คุณอาเรีย ขออนุญาตใช้ความระมัดระแวงในการจับ นี่ครับ อืม จะงามเกินไปแล้ว แนมนี่ท่านี้เลยครับท่าเดียวกับที่ภาพอาจารย์ลายเส้นของอาจารย์โมโมโกะแล้วก็ภาพเนี้ยถูกเอาไปทำเป็นสินค้าหลายแบบนะหมอนก็ดีผ้าแขวนแล้วก็พรมอะไรเงี้ยที่รองเมาส์คือมีหลายแบบมากเพราะว่าเป็นภาพคุณอาเรียในชุดว่ายน้ำที่สวยมากซึ่งฉากเนี้ยก็รอลุ้นเลยว่าเราจะได้ดูกันซีซั่นสองหรือเปล่าอืมปกติอะอนิเมะหนึ่งเรื่องอะเราจะสังเกตว่าเขาจะชอบมีฉากอย่างน้อยมันต้องมีฉากที่เอาไว้ตกคนดูใช่ไหมฉากที่ไปทะเลอะไรเงี้ยแต่ Roshidere เนี่ยเขาตั้งใจไว้แล้วว่าซีซั่นสองเนี่ยทำแน่นอนก็อดใจรอดูกันต่อไปไปครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะพาคุณอาเรียไปเที่ยวหรือไปถ่ายที่ไหนไปชมกันต่อในช่วงพาของไปเที่ยวเล่นเฮ้ยพาของเที่ยวไปเล่นเฮ้ย พาของเล่นไปเที่ยวเอ้ยถูกแล้ว <laughs> เราจะพาคุณอาเรียไปถ่ายรูปสวยๆกันครับไปครับ